มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อนุทินชง เลิกรักษาฟรีให้คนทำผิด ต้องให้จ่ายค่ารักษาเองค่ะ เมื่อวันที่ 9 มกราคม นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แสดงความเห็นเรื่อง ที่ต้องคิดก็คือต้องแก้คนทำผิดได้สิทธิ์ สุจริตชนเสียโอกาส รัฐเสียเงิน ระบุว่าเช้าถึงเที่ยงวันนี้ผมเข้าที่ประชุมกับคณะแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุข ด้วยความไม่สบายใจ คณะแพทย์พูดถึงเรื่องของการลักลอบเล่นการพนันก็ยังมีอยู่ ซึ่งตำรวจจับได้ตามข่าวและการเข้ามาของคนไทยที่มีอาการติดโควิด -19 ที่ชายแดนแม่สอดจังหวัดตาก ถูกนำตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลยังมีอีก 200-300 คนที่ลักลอบข้ามแดน ออกไปทำงานในบ่อน รอกลับเข้ามา เพราะบ่อนปิดและมีอาการไม่สบาย ผมตั้งคำถามที่ประชุมว่า ผู้ที่กระทำผิดกฎหมายแล้วติด โรงพยาบาลต้องเสียเงิน เสียทรัพย์สิน เสียทรัพยากร เสียกำลังคนไปดูแลคนเหล่านี้ และต้องจำกัดเวลาให้บริการประชาชนทั่วไป ต้องเลื่อนนัดทั้งตรวจรักษาเงินงบประมาณที่ควรจะเอาไปดูแลรักษาประชาชนทั่วไป ต้องเอามาให้ใช้ดูแลคนทำผิดกฎหมายเหล่านี้อีกนาน และมากแค่ไหนที่ยังไม่รู้ ประชาชนคนทำมาหากินสุจริตร้านค้าร้านอาหาร ผู้ประกอบการธุรกิจจะต้องเสียเงินเสียรายได้ เสียโอกาสการทำงานและการมีงานทำไปอีกนานเท่าไหร่ อันที่จริงกฎหมายมาตรา 41 และก็ 42 กำหนดไว้ชัดว่า คนที่เป็นเจ้าของพาหนะหรือว่านำผู้ป่วย ผู้ต้องสงสัยว่าติด รวมทั้งผู้เดินทางเข้ามาต้องเสียค่าใช้จ่ายในการกักตัวเฝ้าระวังอาการ ดูแลรักษาพยาบาล รวมถึงการป้องกันควบคุมการติดต่อระหว่างประเทศ และการส่งเสริมภูมิคุ้มกัน คนที่พาเข้ามาและตัวเอง โดยที่รัฐเองไม่ต้องจ่ายให้ แต่ก็ถูกแย้งว่าไม่สามารถทำได้เพราะว่าขาดรัฐธรรมนูญมาตรา 47 กำหนดเอาไว้ บุคคลย่อมมีสิทธิได้รับการป้องกันอันตรายจากรัฐ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย คำถามก็คือรัฐควรจะต้องเสียค่าใช้จ่าย ในการดูแลรักษาผู้กระทำผิดกฎหมายเหล่านี้ หรือหากต้องจ่ายก็น่าจะต้องเรียกเก็บจากผู้ที่นำโควิดเข้ามา ทั้งผู้ป่วยและก็ผู้จัดหานำเข้ามาและต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดได้เอง ผมจะนำเรื่องนี้ไปที่ประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาแนวทางปฏิบัติป้องกันไม่ให้มีการกระทำผิดกฎหมาย โดยไม่มีความรับผิดชอบ เพราะคิดว่าเมื่อป่วยรัฐมีหน้าที่ต้องรักษาให้ฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอีกต่อไป คนทำผิดต้องไม่ได้รับสิทธิ์เท่าสุจริตชน อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ